อ่ากล้วยไข่นะครับ เพื่อนถามว่าตอนเฉลยอ่ะ ทำไมต้องมาคำนวณวัตถุดิบคงเหลือด้วยใช่ป่ะเธอถามตรงนี้ใช่ป่ะ ทำไมต้องคำนวณวัตถุดิบคงเหลือด้วย โจทย์สั่งว่ากล้วยไข่ให้คำนวณวัตถุดิบคงเหลือป่ะ ไม่ได้สั่ง ก็ไม่ต้องทำวัตถุดิบคงเหลือใช่ป่ะก็ผมทำมาให้ดูเฉย เธอก็ทำตามที่เฉลยไปให้เท่านั้น คำสั่งข้อกล้วยไข่เนี่ยให้ลงแค่รายวันเท่านั้นเองแต่ว่าการที่เราจะลงรายวันได้เราจะต้องมาดูว่า เขาบันทึกบัญชีสินค้าแบบอะไรแล้วก็ตีราคาสินค้าแบบใด ข้อนี้ให้แบบ FIFO ลงทั้ง perpetual และ periodic ผมจะพูดถึง หน้าสองที่เพื่อนถามนะการแสดงสินค้าวัตถุดิบคงเหลือเนี่ยก็ไม่ต้องโชว์ก็ได้ผมทำขึ้นมาดูเฉยๆแล้ววัตถุดิบคงเหลือ แบบ periodic เนี่ยเธอคำนวณกันมาได้อย่างที่ผมคำนวณป่ะ คือขั้นตอนแรกเนี่ยเธอจะต้องดูกันก่อนว่า มีวัตถุดิบคงเหลือเท่าไหร่คำนวณได้ป่ะสามร้อยยี่สิบ สามร้อยยี่สิบคำนวณได้ป่ะ ได้อยู่แล้วใช่ป่ะมันมีเฉลยมาให้ คือวัตถุดิบกอจริงๆเนี่ย กอมีวัตถุดิบคงเหลือเท่าไหร่อ่ะ กอมีวัตถุดิบคงเหลือเท่าไหร่ ก็ มีวัตถุดิบคงเหลือ หนึ่งเก้าสามเก้าสองหน่วย เหลือเท่านี้หามาได้ไงเนี่ยใครตอบได้บ้าง ถ้าเกิดทำตามในเนื้อหาที่ผมสอนเลยผมก็จะทำทำอย่างนี้ ได้มา ใช้ไป ได้มาผมบอกว่ายกมามีแปดร้อย บวก ซื้อเพิ่มมาอีก หนึ่งพัน หน่วย และมีการส่งคืนหนึ่งร้อยผมก็ลบไปเลยสุดสรุปแล้วมันก็มีการซื้อแค่เพียงเก้าร้อยหน่วย ผมทำอย่างนี้นะ บวกห้าร้อยที่ซื้อมาใหม่สรุปแล้ว มีเท่ากับ สองพันสองร้อย หน่วย ใช้ไปก็เบิกใช้เก้าร้อย มีเบิกใช้อีกเท่ากับ หนึ่งพัน หน่วยแต่ว่ารับของคืนมาเข้าโกดังอีกยี่สิบ ก็แปลว่าใช้ไป หนึ่ หนึ่งแปดแปดศูนย์เอามาลบกัน สินค้าคงเหลือเหลือเท่ากับสามร้อยยี่สิบหน่วย เนี่ยไอ้วัตถุดิบตรงเนี้ยไม่ใช่หน่วยนะเป็นบาท มันคือตัวเลขนี้ คำนวณเหมือนเหมือนกันป่ะ ในเฉลยอาจจะแสดงลักษณะคล้ายๆกันแต่ไม่ตรงกันในนี้อันนี้ผมไปคิดมาใหม่ว่าแสดงอย่างนี้น่าจะง่ายกว่า ก็เหมือนกับที่เฉลยนั่นแหละเธอลองคำดูดิตัวเลขเดียวกัน สามร้อยยี่สิบหน่วย ไอ้ตัวไหนที่มันมีการส่งคืนผมก็จะลบในตัวยอดเต็มๆอ่ะเนี่ยเคยซื้อมา หนึ่งพัน ใช่ไหม ส่งคืนไปหนึ่งร้อยก็ลบกันไปเลยให้เหลือยอดสุทธิเลยคือเก้าร้อยสรุปแล้วซื้อจริงๆคือเก้าร้อย ตัวนี้เคยถูกเบิกใช้ไป หนึ่งพัน แต่ว่า หน่วยงานผลิตนั้นเอาของมาคืนโกดังยี่สิบดังนั้นก็แปลว่าเบิกจริงๆก็คือเก้าร้อยแปดสิบเท่านั้น สรุปแล้ววัตถุดิบกมีวัตถุดิบคงเหลืออยู่สามร้อยยี่สิบหน่วย สามร้อยยี่สิบหน่วยต้องการตีราคาสินค้าคงเหลือตามวิธีเข้าก่อนออกก่อน เราต้องไล่มาว่าไอ้สามร้อยยี่สิบนั้นต้นทุนล่าสุดมันมีเท่าไหร่บ้าง ถ้าไล่จากโจทย์ ถ้าสามร้อยยี่สิบไล่มาจากที่เคยซื้อล่าสุดก็คือวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบใช่ไหม ยี่สิบซื้อมาห้าร้อย มีแค่ห้าร้อยหน่วยก็คูณ ต้นทุนหน่วยละเท่าไหร่ หกสิบจุดหกป่ะ เข้าก่อนออกก่อนอ่ะ ใช่ป่ะล่าสุดอ่ะวันต่อไปล่าสุดย้อนมองย้อนขึ้นมาอีก หลังจากวันที่ยี่สิบแล้วก็จะมีการไปซื้ออีกทีเมื่อวันที่ เท่าไหร่ แปด แปดป่ะ แปดคือทั้งหมดเนี่ยเราต้องการสามร้อยยี่สิบใช่ป่ะ ต่อไปวันที่แปดซื้อมาอีก หนึ่งพัน ก็เอา หนึ่งพัน เราต้องการแค่สามร้อยยี่สิบ ห้าร้อยมันเกินแล้วใช่ป่ะ <laughs> ท่านจบที่นี่ ลืมไป สรุปแล้วก็จบเพราะไอ้วันที่ยี่สิบมันซื้อมาห้าร้อยหน่วยเราต้องการแค่สามร้อยยี่สิบดังนั้นไปตกที่กลุ่มล่าสุดคือวันที่ยี่สิบทั้งนั้นก็แค่เพียงสามร้อยยี่สิบคูณหกสิบจุดหกเลย ถูกป่ะ จะลองดูว่าตั้งใจกันหรือเปล่า ก็เลยได้ตัวเลขนี้ เฮ้ยเธอไม่ถามไหมผมจะพูดทำไมฮะเอาเอาที่ถามแล้วกัน
ทำไมถึงไม่ลงยอดยกมาในรายวัน
อ๋อเพื่อนถามว่าทำไมไม่ลงยอดยกมาในรายวัน กล้วยไข่ใช่ป่ะ ยอดยกมาลงตรงไหนลงในรายวัน ในรายวันเนี่ย ขยายความ จริงๆแล้ว ยอดยกมาเธอก็จะมีการเปิดบัญชีแยกประเภทวัตถุดิบอยู่แล้ว วัตถุดิบก วัตถุดิบขอ กก็จะมีเท่าไหร่แปดร้อยคูณเจ็ดสิบห้าได้เท่าไหร่ หกหมื่น ขอก็จะมี หนึ่งร้อย ตัวนี้มันโชว์ค้างอยู่คือไอ้ยอดยกเอ่อไอ้ตัววัตถุดิบยกมาเนี่ยมันถูกบันทึกไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วใช่ป่ะ ตอนที่เธอได้มันมา สมมุติว่าเราทำข้อเดือนมีนาคมไอ้ยอดยกมาแปดร้อยหน่วยกับยี่สิบหน่วยเนี่ยมันจะต้องถูกเคยซื้อแล้วก่อนหน้าเดือนมีนาคมเช่นเคยซื้อเดือนกุมภาพันธ์มกราคม ถูกป่ะ ยอดยกมาว่าเธอเคยมีมันมาก่อนเดือนมีนาคมมันก็ต้องเคยซื้อเมื่อเดือนกุมภามกรา หรือก่อนหน้านั้นไปและมันต้องเคยถูกลงเดบิตเครดิตไปแล้วในสมุดรายวัน ถูกป่ะแล้วพอมาลงในสมุดรายวันยอดคงเหลือมันก็ต้องมาโชว์ในบัญชีแยกประเภทเท่านั้นน่ะใน ในข้อมูลยอดยกมาเธอจะมาลงอีกทำไมอ่ะก็เราลงบันทึกรายการเฉพาะเดือนมีนาคม เธอไม่ได้ซื้อในเดือนมีนาคมนะยอดยกมามันถูกบันทึกมาแล้วก่อนเดือนหน้านั้นเราไม่ลงรายวัน แต่ไอ้ข้อมูลตรงนี้ จะโชว์อยู่ในบัญชีแยกประเภทเป็นยอดคงเหลือณตอนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ยอดยกมาเราไม่ลงอยู่แล้วอ่ะมันเกิดขึ้นก่อนเดือนที่เราทำอยู่ เธอ เธอข้องใจตรงที่ว่าตอนที่เธอเรียนบัญชีหนึ่งอ่ะยอดยกมาเธอลงรายวันด้วยไหม ความหมายนี้ใช่ไหม ตอนเรียนบัญชีหนึ่งเขาต้องการปูพื้นฐานให้ให้เธอลงรายวันและเธอไอ้ที่เธอลงรายวันเดบิตอะไรพวกเนี้ยเดบิตเงินสดเดบิตรถยนต์เครดิตเดบิต ลูกหนี้อะไรพวกเนี้ยแล้วเธอก็เครดิตด้วย ทุนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพอเธอไปออกบัญชีแยกประเภทเธอก็ต้องเปิดบัญชีแยกประเภทใหม่และใช้คำอ้างอิงว่าสมุดรายเอ่อใช้คำอ้างอิงว่ายอดยกมา ถูกป่ะไอ้บัญชีแยกประเภทเนี้ยมันก็จะถูกบันทึกไว้อยู่แล้ว แต่เขาต้องการปูพื้นฐานให้เธอรู้ว่ามันมายังไงให้เธอรู้ธรรมชาติของมัน เธอลองนึกถึงธรรมชาติจริงๆดิ ยอดยกมาเธอจะมาลงอีกทำไมก็เคยเธอเคยลงเมื่อเดือนที่แล้วแล้ว เธอเคยซื้อมาแล้วเมื่อเดือนมกราคมกุมภา ไอ้รายวันมันลงตอนไหนอ่ะมันควรลงเมื่อเกิดรายการถูกป่ะ เราเรียนบัญชีกันมารายวันลงเมื่อเกิดรายการก็ไอ้รายการวัตถุดิบคงเหลือยกมามันต้องถูกเคยซื้อมาแล้วเมื่อก่อนเดือนมีนาคม ก็แปลว่าเธอลงไปก่อนเดือนมีนาแล้วผมมาทำเดือนมีนาผมก็ไม่สนใจมันผมรู้แค่เพียงมันมียอดเท่านี้คงเหลือ อ่ะมีอีกว่าข้อหนึ่งกล้วยไข่ เออมีใครมีปัญหาตรงนี้แบบว่า ไม่ค่อยเข้าใจว่าส่งคืนกับรับคืนอ่ะ เผื่อบางบางทีมีความสลับ ความคิดอยู่ส่งคืนให้มองว่าส่งคืนหรือรับคืนเนี่ยภายนอกภายในด้วยนะ เวลาที่เราเรียนบัญชีพื้นฐานกันมาส่งคืนกับรับคืนหมายความว่าส่งคืนหมายถึงเอาของที่เคยซื้อมาคืนกับคนที่ขายเราเรียกว่าส่งคืน ซึ่งในเนื้อหานี้ก็ส่งคืนเหมือนกับที่เคยเรียน ส่วนรับคืนที่เคยเรียนกันมาในบัญชีหนึ่งรับคืนหมายถึงว่าเคยขาย แล้วลูกค้าเอาของมาคืนเราเราเรียกว่ารับคืนใช่ไหม แต่ในเนื้อหาการบัญชีต้นทุนเนี่ยคำว่ารับคืนแม้เขาจะเขียนว่ารับคืนก็จริงอยู่แต่มันไม่ใช่เป็นการขายให้กับบุคคลภายนอกนะ มันเป็นการ เคยเบิกไปใช้ในการผลิต แล้วหน่วยผลิตเนี่ย มีวัตถุดิบเหลืออยู่หลังจากการผลิต ก็เลยเอาวัตถุดิบเนี่ยจากหน่วยผลิตมาเก็บไว้ที่โกดังเหมือนเดิม คำว่ารับคืนในตรงนี้มันหมายถึงว่าอยู่ภายในองค์กรดังนั้นจะไม่ลงคำว่ารับคืนแน่นอน ใช่ไหม เออ จริงๆแล้วก็มันก็คือการเอาของไปคืนโกดังที่เราเคยเบิกมา อ่ะไงอีกกล้วยไข่ ที่เฉลยไปต้นทุนขายอ่ะเธอคำนวณกันมาได้ป่ะ หนึ่งสามสามเก้าศูนย์แปดเนี่ย ได้ป่ะ เธอไม่สงสัยบ้างเหรอว่า มันมามันคือทฤษฎีอะไรเนี่ยไอ้หนึ่งสามสามเก้าศูนย์แปดมาได้ไง คือเวลาแกะเฉลยอ่ะคิดตามป่ะ ว่ามันคิดแบบนี้ได้ไหมทำไมต้องคิดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคิดป่ะ ไม่คิดใช่ อ่ะไม่คิด อยากพูดให้คิดแล้วกัน ต้นทุนขายนะเธอดูนะ เธอเคยคำนวณกันมาได้ว่ามันได้ยอดเท่ากับ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันเก้าร้อยแปด ผลแสดงการเฉลยมาให้เป็นตัวเลขแบบบวกหักบวกหักใช่ไหม แต่จริงๆแล้วคำว่าต้นทุนขายเข้าสู่รูปแบบหน้าตาของต้นทุนขายเลยมันประกอบด้วยอะไรบ้าง รูปแบบหน้าตาของต้นทุนขายอ่ะสินค้าต้นงวด บวก ซื้อ สุทธิ เดี๋ยวผมจะทำมาเป็นในแบบรูปแบบที่เราเคยเรียนกันนะ คือมันไม่ได้ผิดเพี้ยนไปจากทฤษฎีหรอกหัก สินค้าปลาย แล้วก็จะออกมาเป็นต้นทุนขายใช่ไหมตัวเนี้ย คราวนี้เราบอกว่าต้นทุนขายหนึ่งสามสามเก้าศูนย์แปด มาได้ไง เริ่มต้นเลยนะ สินค้าต้นงวด ของกอมีอยู่แปดร้อยหน่วยต่อหน่วยเจ็ดสิบห้าบาท ดังนั้นเอามาคูณกันก็คือ หกหมื่น แปดร้อย คูณเจ็ดสิบห้า ยอดยกมาคือสินค้าต้นงวด บวกซื้อสุทธิ ซื้อสุทธิประกอบด้วยอะไรบ้าง ซื้อสุทธิ ซื้อสุทธิประกอบด้วยซื้อ ซื้อ บวก ค่าขนส่ง เข้า หักส่งคืนหักส่วนลดรับ นี่คือกระบวนการของซื้อสุทธิที่เราบวกกับสินค้าต้นงวดใช่ไหม คราวนี้เธอมาสรุปดิว่าโจทย์ข้อนี้ซื้อสุทธิมีอะไรบ้าง ซื้อสุทธิมีอะไรบ้าง มีตั้งแต่ หนึ่งพัน คูณเจ็ดสิบถูกป่ะ แล้วก็มี ห้าร้อย คูณหกสิบนี่คือการซื้อทั้งหมดในตอนแรก ใช่ป่ะอ่ะกดดูเท่าไหร่ซื้อทั้งหมด หนึ่งพันคูณเจ็ดสิบได้เจ็ดหมื่น ห้าร้อยคูณหกสิบได้อะไร สามพัน สามหมื่นเป็นเท่าไหร่ แสนหนึ่งสรุปซื้อสุทธิซื้อตอนแรกแสนหนึ่ง ถูกป่ะเนี่ยซื้อตอนแรกแทนค่าไปแสนหนึ่ง ข้าวส่งข้าวกี่บาท สามร้อย สามร้อยบวกค่าส่งข้าวสามร้อยหักส่งคืนข้อนี้มีส่งคืนไหม มีส่งคืนเท่าไหร่กี่หน่วย หนึ่งร้อยหน่วยหน่วยละ เจ็ดสิบเป็น เจ็ดพัน ส่วนลดรับมีไหมโจทย์ข้อนี้ได้รับส่วนลดไหม ไม่มีก็แปลว่าลบศูนย์ เอาหนึ่งหมื่นบวกสามร้อยบวกเจ็ดพันได้เท่าไหร่ เฮ้ยหนึ่งแสนบวกสามร้อยลบเจ็ดพันได้เท่าไหร่ เก้าสามสามศูนย์ศูนย์ ตัวนี้นะซื้อสุทธิเก้าสามสามศูนย์ศูนย์ บวกหกหมื่น ได้หนึ่งห้าสาม สามศูนย์ศูนย์ หากสินค้าปลายงวด สินค้าปลายงวดตามนี้เนี่ยเธอจะต้องคำนวณกันเองซึ่งเธอคำนวณกันแล้วใช่ไหม สินค้าปลายงวดเมื่อกี้ที่คำนวณให้อ่ะ เท่าไหร่สินค้าปลายงวด
หมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง
หนึ่งหมื่นเก้าพัน
สามร้อยเก้าสิบสอง
หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง ลบ กันก็คือตัวนี้ เนี่ยก็เป็นการทำรูปแบบในรูปแบบของต้นขายก็ได้แล้วแต่ อ่ะไม่ใครมีอะไรถามใช่ไหมกล้วยไข่ สุภาพมีไหมสุภาพ สุภาพไม่มีผมจะผ่านนะ เอส ที เอส ที มีไหม เอส ที เอส ที ไม่มี เอส ที ไม่มี ถามจริงมีไหมถามจริง คือชื่อบริษัทถามจริง ถามจริง ก็ไม่มี คือเพิ่งมานั่งตรวจสอบเฉลยเมื่อเช้า จะตื่นมาตีสี่แล้ว เมื่อวานเตะบอลเหนื่อย เลยตื่นประมาณเจ็ดโมงครึ่ง เลยมานั่งดูเฉลยเมื่อเช้าเนี่ย เลยมาสายนิดนึง แต่มาสายนะไม่ได้มาช้ากว่าเวลาสอนนะ มาสายกว่าเวลาปกติ ปกติมามาสักหกโมงครึ่ง อ่ะข้อห้ารังสิตอุตสาหกรรม รังสิตอุตสาหกรรมก็ ไม่น่าจะมี นึกคิด นึกคิด อันนึกคิดมีป่ะเผื่อบางคนมี ผมก็มีแบบ ผมก็มีไอเดียอยู่นิดนึง แต่ว่าไม่ได้ผิดพลาดอะไรนะ มีใครแบบมีไอเดียแปลกๆมานึกคิด อยากจะนำเสนอ นึกคิด นึกคิด ถ้าไม่มีจะผ่านนะ อ่ะ
ค่ะ
ทศพร ทศพรนะ
ตรงวันที่สามสิบอะค่ะ ถ้าเกิดรับคืนห้าสิบห้าหน่วย อันนี้คือเขาไม่ได้บอกวันที่มาก็ให้ใช้ราคาต่อหน่วยล่าสุดใช่ไหมคะ
รับคืน วันที่สามสิบ ก็เราไม่บันทึกบัญชีนี่เราลงแบบ periodic ไม่ใช่หรอ <laughs> ไม่ต้องกังวลใจเลย ลงแบบ periodic เธอไม่ลงบันทึกบัญชีการเบิกวัตถุดิบดังนั้นต่อหน่วยเธอไม่จำเป็นต้องถามก็ได้ อ่ะเผื่อเธอมีอันอื่นอีกผมมีอยู่ผมมีอยู่จุดหนึ่งเผื่อมีใครอยากถามเผื่อมีความคิดเพี้ยนๆเหมือนกันอะไรเงี้ย มีป่ะ แบบอาจารย์เฉลยแบบนี้นะ คิดว่ามันน่าจะเฉลยแบบนี้น่าจะง่ายกว่า คือมันไม่ผิดหรอกเฉลยแบบนี้ง่ายกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยมีไหม มาทำเฉลยให้ดูอย่างนี้อาจจะทำให้งงทำอย่างนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมีปะ บวกหนึ่ง แต่อย่าอย่านำเสนอเพี้ยนเพี้ยนหน่อยเพี้ยนเพี้ยนไม่ให้นะ เอานำเสนอในกรอบด้วย ไม่มีฮะ ไม่มี ถ้าไม่มี ก็อย่างนี้กันผมก็อยากบอก ได้มาเนี่ยที่ผมเฉลยนะหนึ่งพัน บวกสองพัน บวกหนึ่งพัน บวกสามพันห้า บวกห้าพัน บวกหกร้อย ใช่ป่ะที่ผมเฉลยมา ได้หนึ่งสามหนึ่งห้าห้า ส่วนใช้ไป ห้าร้อยบวกสี่ร้อยบวกสองพันสอง บวกหนึ่งพัน ได้สี่ศูนย์ได้สี่หนึ่งศูนย์ศูนย์ใช่ไหมตามเฉลยแล้วเอามันมาหักลบกันก็เป็นที่เหลืออยู่ ผมก็มีความคิดแปลกๆขึ้นมาว่า แล้วมันมีตัวไงฮะบวกห้าห้า บวกห้าห้าด้วย ผมก็เลยมีความคิดมาแปลกๆมาว่าไอ้ห้าห้าคืออะไรเธอไปดูนี่ห้าห้าคืออะไร รับคืน รับคืนเดี๋ยวก่อนรับคืนจาก จากผู้จากคนที่ผลิตนะโรงงานเรานะรับคืนมาจริงๆแล้วไอ้รับคืนนั้นมันน่าจะไปลด ไปลดตัวเบิกใช้ดีกว่า ไม่มีใครคิดเหมือนกันเลยเหรอ ก็แล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่ คือคืออย่างนี้ก็ถูกอยู่แล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดผมทำอย่างนี้ล่ะ รับคืนเนี่ยผมเอาไปตัดยอดไอ้ตัว หนึ่งพัน เลยที่ผมลง หนึ่งพัน เนี่ยจริงๆแล้วมันเบิกไป หนึ่งพัน จริงอยู่ แต่รับคืนมาห้าสิบห้าผมก็ไปลบกัน ก็จะเป็นยอดเบิกใช้สุทธิใช่ไหมส่วนตัวนี้ผมบอกว่า แม้มันจะได้กลับเข้ามาจริงอยู่แต่ผมบอกว่าผมเอาไปตัดยอดตรงนี้แล้วตรงนี้ผมก็เลยตัดทิ้ง แต่ยังไงก็ตามนะคำตอบก็ได้เท่ากันแหละจะดูว่าจะมีมุมมองแตกต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไร คำตอบได้เหมือนกันแล้วแต่จะคิดคือไม่ไม่ได้ตีกรอบว่าจะต้องคิดเหมือนผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไงอาจจะคิดยังไงก็ได้ให้มันได้คำตอบเหมือนกัน ข้อนี้ก็ไม่มีปัญหานะยังไงมันก็คงเหลืออยู่ เก้าพันห้าสิบห้า เหมือนเดิม ไม่มีนึกคิดจบ ต่อไป เทสสองไม่น่ามีนะเราคุยกันแล้วนี่หรือใครจะมี เทสสอง ไม่มี จิตจิต เฮ้ย อ๋อบริษัทจิตไม่ต้องก็ได้ มีบริษัทจิตกันป่ะ ไม่เป็นไรผ่านผ่าน ชื่อคำว่าจิตนี่มันดูไม่ค่อยไม่ค่อยปกติ ซีซีอ่ะซีซี ซีซีไม่มีคือไม่มีแบบหัด หรือว่าไม่มีปัญหา อ่ะงั้นผ่าน กล้วยหอม กล้วยหอมมีป่ะมีดิ กล้วยหอม มีกล้วยไข่แล้วนี่กล้วยหอม กิตินชอบกล้วยหอมหรือกล้วยไข่ กล้วยหอม นึกว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าต้องรอบทต่อไป กล้วยหอมก็ ไม่มี หมดแล้ว หรือเราจะมีอะไรกันเพิ่มเติมไหม ไม่มีนะ ไม่มีงั้นเดี๋ยวก็ จัดโต๊ะสอบเดี๋ยวผมจะไปเอาข้อสอบมา แล้วก็เตรียมตัวสอบได้
เกือบป้า